มาเลยมาอย่ามัวลังเล add friend โอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อน อาสารับฟัง เพื่อนเข้าใจเพื่อน
เปิดใจพูดคุย เปิดใจรับฟังกับ เก้าหนึ่ง ใกล้ตัว ใกล้ใจ
สำหรับหัวข้อในวันนี้การดูแลยืดหยุ่นและฟื้นฟูจิตใจ Mental Resilience นะคะ
ค่ะ
ก็จะมาพูดคุยกันทั้งสองท่านเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ ได้ยินไหมครับผม
สักครู่นะคะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวประสานหลังไมค์นิดนึงนะคะ เรื่องของการดูแลยืดหยุ่นและฟื้นฟูจิตใจนะคะ
ครับ
ใครที่มีปัญหาหรือว่ามีความกังวลกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะรับฟังข้อมูลตรงนี้ได้ค่ะนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเรื่องของความกังวลนะคะ หรือว่าเรื่องของ เอ่อ การที่เราเจอปัญหาเยอะๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคิดอะไรไม่ออกนะคะ เกิดความไม่สบายใจนะคะ จนอาจจะส่งผลนะคะ ทำให้เราเนี่ย ไปเจอเรื่องที่เราไม่คาดคิดกระทบต่อเรื่องของสภาพร่างกายโดยตรงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ เดี๋ยวหลังไมค์ช่วยเช็คสายนิดนึงนะคะ ปรากฏว่าสัญญาณยังไม่เข้าค่ะ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอ่อ เรื่องของการดูแลจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองอะนะคะ เริ่มมีความกังวลหรือว่าวิตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของสังคมนะ เรื่องการงาน เรื่องเรียน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวอะไรต่างๆนานา บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยเจอหลายเรื่องนะคะ เข้ามาถาโถมแล้วปรากฏว่าจัดการปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้ล่ะเราจะไปคุยกันนะคะ ก็คุยกับคุณศริฎา กัลยาณชาตินะคะ ผอ.ศูนย์พัฒนาชีวิตผู้ป่วยจิตเวชค่ะ บ้านสวนสายใยก้อนแก้ว และคุณพูลลาภ ฤดีล้ำเลิศสกุลนะคะ ทีมงานจิตอาสาเพื่อนเข้าใจเพื่อนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับได้ยินไหมครับผมสวัสดีครับ
สักครู่หนึ่ง
ยังไม่มา
นะคะ อืม เดี๋ยวหลังไมค์เช็คสายนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เสียงไม่เข้าเลยนะคะ เดี๋ยวฝากทางฝ่ายเทคนิคนะคะ ตรวจสอบนะคะ อันนี้เปิดข้อมูลรออยู่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องของคนที่มีความวิตกกังวลเยอะๆนะคะแล้วก็จัดการปัญหาตรงนี้ไม่ได้
เทสหนึ่ง
ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะจัดการปัญหาตรงนี้ยังไงดี แล้วเชื่อว่าหลายคนค่ะ น่าจะเคยประสบปัญหานะคะ เวลาเรามีเรื่องที่ขุ่นข้องหมองใจในตัวเองเนี่ย พยายามที่จะลืม พยายามที่จะไม่คิดนะคะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ วันนี้แหละนะคะ วิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้นจะเป็นอย่างไร ก็คิดว่าวันนี้แหละจะเป็นหัวข้อที่จะช่วยให้เราคลายความทุกข์ในใจได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้มาติดตามข้อมูลตรงนี้กันค่ะ ในระหว่างรอนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลเรื่องของการจราจรสักนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะนะคะ มีข้อมูลที่ เอ่อ ประสานเข้ามาที่ สวพ เก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ เอ่อ เรื่องของวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ทราบว่าจะมีสงกรานต์พระประแดงนะคะ ซึ่งนะคะ ซึ่งคิดว่าจะมีหลายท่านนะคะที่จะไปร่วมงานนะคะกันด้วย ตอนนี้ทาง เอ่อ สภ.พระประแดงเอง สมุทรปราการเนี่ย เขาก็แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ เรื่องประกาศข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จะมีการจัดสงกรานต์พระประแดงกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันถนนสุขสวัสดิ์เนี่ยเขามีการก่อสร้างรถไฟ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ ก็เลยทำให้ผิวการจราจรเนี่ยนะคะ มันแคบลงด้วยนะคะ อาจจะเกิดปัญหาการจราจร เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาติดตามข้อมูลตรงนี้ แล้วก็จะได้แจ้งให้ทราบกันนะคะ ว่าทางตำรวจขอความร่วมมืออย่างไร เอาละค่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงของ เก้าหนึ่ง ใกล้ตัวใกล้ใจค่ะนะคะ คุยกับทางคุณศริฎา กัลยาณชาติ ผอ.ศูนย์พัฒนาการ เอ่อ พัฒนาชีวิตผู้ป่วยจิตเวชบ้านสวนสายใยก้อนแก้ว และคุณพูลลาภ ฤดีลำเลิศสกุล ทีมงานจิตอาสาเพื่อนเข้าใจเพื่อนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับผม
นะคะ สายยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเหรอครับ
นะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อะ
<chuckles>
ขนาดรอต่อเนื่องข้อมูลทางสภ.พระประแดงนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นออกข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดสมุทรปราการ
สักครู่นะคะพี่กำลังแก้ไข
นะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรื่องของห้ามรถบรรทุกน้ำทุกชนิดค่ะ หรือว่าอุปกรณ์บรรทุกน้ำพร้อมคนเนี่ยนะคะ เพื่อเล่นสาดน้ำหรือว่าเดินรถหรือว่าจอดรถ แล้วก็ห้ามนำรถที่ติดเครื่องขยายเสียงนำมาใช้บนทางระหว่างช่วง หกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ ของวันนี้ในเส้นทางไหนบ้างนะคะ ก็มีหลายเส้นทางค่ะนะคะ เอ่อ อะ เดี๋ยวขอลองสัญญาณไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อามาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะ กว่าจะต่อกันติด <chuckles> นะคะ อา ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้มาคุยเรื่องของคนที่มีความวิตกกังวลใช่ไหมคะว่า เอ๊ เราจะคลายความวิตกกังวลนะคะได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้ รู้ทั้งรู้อะค่ะว่าเราเนี่ยกำลังวิตกกังวล แต่ว่าไอ้การจัดการเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใช่
ๆ นะคะ มันต้องมีวิธีใช่ไหมคะ ในการที่จะคลายความกังวลตรงนี้ วันนี้เลยนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลา
ค่ะ
เวลาที่เรามีความไม่สบายใจ
ค่ะ
เยอะ ๆ หลาย ๆ เรื่องอะมันสะสม มันก็ส่งผลต่อจิตใจเรา
อื ม
เขาก็บอกว่าแต่เราอยู่สภาพแบบนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องเดินออกจาก จากไอ้ความไม่สบายใจ
อืม
มันก็เหมือนปลาที่เขาว่ายอยู่ในน้ำเน่าอะ
อ๋อ
ปลามันว่ายอยู่ในน้ำ เขาก็ไม่รู้ว่านี่มันคือน้ำนะ เขาก็ว่ายไป
ค่ะ
ว่ายไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เหมือนกับเราที่ ที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเรากำลัง
ค่ะ
กำลังมีความกังวล หรือว่ามีจิตใจเรากำลังแย่
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ
ใช่
ไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ ใช่
อืม
ทีนี้วิธีการแรกเลยคือเรา เรา เขาบอกว่าถ้าง่าย ๆ เลยเนี่ย ทุกสิ่งที่มันมากระทบเราอะค่ะ
ค่ะ
ปกติอะไรกระทบเราปุ๊บ เราต้องโต้ตอบทันที ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
ทางร่างกาย หรือการพูด การส่งเสียง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าวิธีการอันหนึ่งคือเราจะต้องกดปุ่ม
ค่ะ
Pause ให้เป็น ช่องว่างระหว่างสิ่งที่มันมากระทบเรา
อืม
ป๊าบเข้าไป แล้วเราต้องตอบโต้เนี่ยแหละ
ค่ะ
เราขยายตรงนี้ให้มันกว้าง กดปุ่ม Pause และขยายช่องตรงเนี้ยให้มันว่างขึ้น
อืม
ก็คือกว้างขึ้น
ค่ะ
กว้างขึ้น มันก็จะทำให้เราเกิดการรู้เนื้อรู้ตัวว่า เขามากระทบเรา เรามีหยุด
อืม
แล้วเราคิดนิดหนึ่ง แล้วเราถึงจะตอบโต้
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับช่วยให้เราได้ จิตใจเราฟื้นคืนกลับมาแล้ว อืม
อืม ค่ะ อานี่ก็เป็น
ทีนี้ไอ้ไอ้เวลาที่มันมีช่องว่างอะค่ะ ที่มัน ที่มัน เราสามารถที่จะแยกสัดส่วนว่า สิ่งกระทบกับเรากำลังตอบโต้เนี่ย เราก็จะเห็นค่ะว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่มัน มันเป็นอยู่ในช่องว่างนั่นมันคือความวิตกกังวล
อืม
อืม
ค่ะ
คนเราก็จะมีความวิตกกังวล ทีนี้พอวิตกกังวลคุณแหม่มทำยังไงล่ะ เกิดความวิตกกังวล
ค่ะ เคย เคยวิตกกังวล แล้วคิดว่าพยายามจะลืมอะค่ะ พยายามไม่คิด
อืม
แล้วก็พยายามจะลืม แต่ว่าบางครั้งมันก็ยากค่ะ ยาก คือเราอาจจะหากิจกรรมทำนะคะ
อือ
สักพักหนึ่งเราก็กลับมาคิดเรื่องเดิมอีกนะคะ
อืม
บางคนเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ไปไหนไม่รอด แต่บางคนเนี่ยก็ใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
ให้มันผ่านไปแต่ละวัน สุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถกลับมามีความสุข มีชีวิตได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะคะที่จะนำมาใช้นะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยก็พยายามที่จะใช้เวลา
อืม
อ่า ตรงนั้นเนี่ยให้หมดไปวัน ๆ นะคะ เพื่อที่ได้ไม่ได้คิดเรื่องความกังวลที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
อืม อืม มัน มันมีวิธี อันนั้น ส ส สามารถที่ว่าความวิตกกังวลมันอาจจะไม่เยอะมาก เราสามารถจัดการได้
อืม ค่ะ
แต่หลายคนที่มีความวิตกกังวลแล้วเนี่ย จัดการมันไม่ได้
ค่ะ อืม
เราก็เลยจะนำมาแบ่งปันในเรื่องของการทักษะในการที่จะฟื้น
อือฮึ
ฟื้นฟูจิตใจในช่วงที่เรามีความวิตกกังวลนะคะ เราก็ต้องจัดการกับมัน
ค่ะ
เราต้องตั้งใจก่อนว่าเราจะตัด จัดการกับสิ่งที่มัน เรากังวล สังเกตได้เวลาที่เรากังวลเราจะคิดวน คิดซ้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องเดิมๆ
ให้ออกไปจากปัญหาเดิม
เรื่องเดิม
ๆ ที่เราคิดอยู่
ใช่ไม่ได้เนาะ
นะคะ
ทีนี้พอเรารู้ตัวเองว่าเรามีความกังวลแล้ว เราต้องบอกตัวเอง เราต้องกลับมาดูแลตัวเองเนาะ
อ๋อ
มันก็เลยมีทักษะอยู่ สอง อันที่ง่าย ๆ เราสามารถทำได้กันทุกคนเลย อันแรกเลย ให้เราทำต้นไม้แห่งความกังวลขึ้นมา
ค่ะ อืม
เออ ชื่อมันเหมือน เหมือนต้นไม้เนาะ มันคือเราต้องกลับมา
ค่ะ
เขาเรียกว่า concentrate กับความกังวลนั้นก่อน
อืม
แล้วเราก็ทำเหมือนกับเราเขียนน่ะค่ะ เอามาเขียนว่าสิ่งที่เรากังวง กังวลเนี่ยมันคือเราควบคุมมันได้ไหม
อืม ค่ะ เหมือนกับเราทำ Mind Map อย่างงั้นใช่ไหมคะพี่เอื้อง
กิ่งแรก เลย ใช่ค่ะ
เออ
อา
แรกเนี่ยเราควบคุมความกังวลนั้นได้ไหม อืม
อืม
ทีนี้สิ่งที่เรา อ่า กังวลอยู่เนี่ย ถ้าเราตอบตัวเองว่าควบคุมไม่ได้
ค่ะ
พอควบคุมไม่ได้เนี่ย เราก็ลงลึกต่อเป็นอีกกิ่งหนึ่ง
เออ
กังวลเรื่องอะไร
ค่ะ
เขียนไปเลยค่ะ กังวลอาจจะมีเป็น สิบ เรื่อง ยี่สิบ เรื่อง ก็เขียนแตกกิ่งต้นไม้ออกไป
อืม ค่ะ
อา สิ่งที่กังวลทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สิบ เรื่อง เราดูทีละเรื่องเลยค่ะ เราสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้าง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง
อืม
อ่า เรื่องที่ หนึ่ง ร้อนมากเหลือเกิน อากาศร้อน ส ทะลุไป สี่สิบห้าสี่สิบหก แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถามตัวเองว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เรากังวลเนี่ย เราจัดการอะไรกับมันได้บ้างไหม อืม
อืม ค่ะ
ถ้ามันจัดการไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ เราให้เขียนว่าเราจัดการไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อ อืม
อืม
ค่ะ อันนี้การเขียนต้นไม้แห่งความกังวลขึ้นมา เพื่อเราจะแยกแยะ แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องที่เรากังวล พอเราเห็นแล้วว่า
ค่ะ
อย่างเรื่องสมมุติที่เรายกตัวอย่างอากาศร้อน เราไปควบคุมมันไม่ได้
อืม
เราต้องทำยังไงล่ะ
ค่ะ
เราคาดหวังให้มันเย็นเหรอ
อืม
มันเป็นไปได้เหรือนี่เดือนเมษา
อืม ค่ะ
เราก็ต้องวางความกังวลค่ะ
อืม เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะเราต้องวาง
หรือว่าความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ?
ค่ะ พอเราวางเขาได้
อืม
วางความคาดหวังว่าเขาจะต้องเย็นนะ เขาจะต้อง โอ้หิมะตกมันเป็นไปไม่ได้ไง
ค่ะ
เราไม่อยู่บนความเป็นจริง
ค่ะ อืม
พอเราเข้าใจแล้ว อ๋อ มันร้อนนะ เราก็ต้องหันเหความสนใจ
อืม
คือวางมาแล้วเราก็หันเหความสนใจ
อืม
ถ้าร้อนเราจะทำยังไง
ค่ะ
ไปอยู่ใต้ต้นไม้ดีไหม
อืม
หรือว่าเราจะไปทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมนะ เราอาจจะกำลังปลูกต้นไม้อยู่กลางแดด เราก็หักเหความสนใจ อ่า เข้าไปนั่งใต้ร่มไม้ พ
อืม
ฟังเพลงเบา ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
วิธีที่ง่าย
ค่ะ
ๆ เลย อืม
เอาเอา เอาชีวิตจริงเลยไหม
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
<chuckles>
ได้ค่ะ
อย่างผมเนี่ยครั้งหนึ่ง
จะได้เห็นภาพ อืม
ได้เห็นภาพเลยครั้งหนึ่งเคย เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ ฉี่ไม่คล่อง
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็เลยไปตรวจ พอไปตรวจปุ๊บ
อืม
โอ้โฮ ระหว่างนั้น หนึ่ง อาทิตย์รอผลตรวจ
ค่ะ เออ
อา
เครียด
มันกังวล ใช่ไหมคะ
กังวลมากเลยครับ
กังวลมาก
เอา เอาตรง ๆ เลยกลัวเป็นมะเร็งลำไส้
เออ
กลัวเป็นมะเร็ง
จะเป็นนั่นเป็นนี่ไหม
เป็นนั่นเป็นนี่มาเต็มไปหมดเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ พอ พอเรานำหลักการนี้มาใช้เนี่ย เราก็เขียนก่อนเลยว่า ไอ้สิ่งที่เรากังวลเนี่ย
อืม
มันควบคุมได้ไหม
อืม อืม
เนาะ
ค่ะ
ผมมานั่งนึกว่า เอ๊ะ โอเค ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องโรคร้ายแล้วกันนะ เป็น
อือฮึ
มีความที่จะต้องเป็นมะเร็ง หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ต้องทำใจยอมรับมัน ควบคุมไม่ได้วันนั้นวินิจฉัยมาเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ต้องเกิด เออ
ค่ะ
แล้วสิ่งไหนที่เรา ควบคุมไม่ได้ แล้วมันเกิดขึ้นแล้วในวันนั้นน่ะ
อืม
ผมจะทำไงกับมันดี อ๋อ
อืม ขั้นตอนต่อไปควรทำอย่างไร?
ก็ต้อง ปล่อยวาง
อืม
อา
พอเราปล่อยวาง ปล่อยวาง บางครั้งมันไม่สำเร็จนะครับ ด้วยความที่เราเป็นปุถุชนนะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นพระที่ ทำจิตได้ง่ายๆไง
อืม ค่ะ
มันก็เลยมีหลักการว่าให้หันเหความ จุดสนใจ
สนใจ อืม
อา จากไอ้ตรงนี้ไป ผมเลยมามองว่า
ค่ะ
เอ๊ะ อะ ถ้าช่วงเวลามันเหลือไม่เยอะ เราทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตไหม เป็นประโยชน์กับส่วนรวมไหม
อืม
ก็เลยไปทำงานจิตอาสา
อืม อืม ค่ะ
อา พอเราไป ไปโฟกัสตรงนู้นปุ๊บ กลับมาตรงนี้ อ้าว เวลาตรงนี้นะที่ผมคิดอย่างนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
มันผ่านไปตั้งห้าหก
อืม
ปีแล้วนะ ถ้าเรากังวลอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ ห้าหก ปีนี้เราเสียไปเลยนะ กับความเครียด
อืม
กับความกังวล อ๋อ ถ้าเราทำนี้แล้วมันดีเนาะ ก็คือว่าเราแค่คิดให้ได้
ค่ะ
อืม วางให้เป็น
อืม
วางให้เป็นแต่ระหว่างที่มีเรื่องเข้ามากระทบ
อืม ค่ะ
อย่าลืมกลับไปกดปุ่ม Pause
อืม
หยุดพักก่อน ไม่ว่าอะไรมากระทบนะ กดปุ่มหยุดพักก่อนให้เกิดช่องว่าง
ค่ะ อืม ๆ
ตรงนั้นแหละคือสติ
อืม
สติตัวนั้นเราค่อย ๆ มาใคร่ครวญ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับตัวเองว่า ต้นไม้แห่งความกังวลเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนั้นได้
อืม
อืม ค่ะ
มองนะในวันนั้นนะ ผม ถ้าผมใช้หลักการอย่างนี้
ค่ะ
อืม
มันก็ผ่านไปได้
ค่ะ
โดยที่ว่าลดความเครียดลงอะไรลง อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม ๆ
แต่ว่าก็เคยมีคนพูดในลักษณะที่ว่า ถ้าเป็นความกังวลเนี่ยนะคะ ของคนอื่นเราก็พูดได้นะคะ ให้หยุดปัญหาตรงนั้น ก็หยุดความคิดตรงนี้นะคะ แต่พอเป็นปัญหาของเราเองนะคะ กลับทำไม่ได้เนี่ย
อืม
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรคะ?
มันเพราะว่ามันใกล้ตัวไงใกล้ใจ <laughs> มันเป็นเรื่องของตัวเราเองเนี่ยเรา
ใกล้ตัว <laughs> ค่ะ เออ
เราไม่สามารถ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็จะกังวลหนักกว่าเดิม ถ้าเรื่องของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาเรานี่
เออนั่นน่ะสิ อืม
ปัญหาเขา ใช่ไหม เราจะคิดแบบ
ค่ะ
แต่พอมันเป็นเรื่องเราอะค่ะ ถ้าเรา สไม่สามารถวางได้ในวิธีแรก
ค่ะ
มันก็มีอีกวิธีหนึ่ง
อืม
ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ
ค่ะยังไงคะ?
มีคำถามอยู่
อืม
สี่ ข้อเลย ไอ้เรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับลุงลาบเนี่ย
ค่ะ
เลวร้ายที่สุดเนี่ย
อืม
ให้มันไปเลย
อา
มันจะเป็นอะไรลุงลาบ
อา
อ๋อต้องคิดให้สุดโต่งเลยใช่
ค่ะ
อาสุดโต่ง
ไหม?
อืม เป็น Worst case
เลวร้ายที่สุดมันจะเป็นอะไร ไอ้ที่ฉี่ไม่ออกเนี่ย
ค่ะ เออ <chuckles>
อ้าว เลวร้ายสุดนะ สมมุติหมอวินิจฉัยมาว่า
อา
เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้ว
โอเค นี่เลวร้ายที่สุดนะ
ค่ะ
อยู่ได้อีกปีหนึ่ง
ค่ะ
อา เราถามตัวเราเองต่อคำถามที่
โอ้
สอง ค่ะ เราป้องกันไม่ให้มันเกิดสิ่งนี้ได้ไหม?
อ๋อ
โอ้โฮ อย่าเกิดเลย มันเป็นแล้ว ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ได้
มันผ่านไปแล้วนะคะ
เออ มันผ่านไปแล้ว
เออ
เสร็จแล้วเราบอกว่า
อืม
แล้วมันมีสิ่งที่ดีที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันมีไหม
อืม
อืม
ในความที่เราคิดว่ามันเป็นความโชคร้ายของเรา มันมีสิ่งดี ๆ ที่มันจะเกิดขึ้นไหม?
อืม
ให้ถามตัวเองว่ามีสิ่งดี ๆ ที่จะเกิดขึ้นไหม
อืม
ค่ะ
จริง อื้อฮือ มัน มัน มันช็อกเหมือนกันนะ ถ้า ถ้าเจออย่างงี้นะ
อืม
ให้ถามตัวเองว่ามีสิ่งดี
ค่ะ
ๆ ไหม
หมายถึงว่า
ก็ทำให้เรารู้ว่า
หมายถึงว่าเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งแล้วใช่ไหมคะ ว่าหลังจากนี้มันจะมีสิ่งอะไรดี
เออ
ๆ เกิดขึ้นกับเราไหม?
เกิดขึ้นไหมเหรอครับ
อ๋อ
อืม ผมจะอาจจะตอบอย่างงี้นะว่า
ค่ะ
ทำให้ผมรู้เวลาที่เหลืออยู่
อืม
รู้เวลาที่เหลืออยู่ ฉะนั้น
ค่ะ
มีอะไรอยากทำ
ทำเลย
ผมจะรีบทำแล้วทำเลย
อา
อา คุณแบบบอกทำเลย
อา
ค่ะ
ทำเลย
เห็นไหมคะ เราจะมองเห็นสิ่งดี
อืม
ๆ ที่มันจะเกิดขึ้น ข้อสุดท้าย ข้อ ซ ที่ สี่ ไอ้สิ่งดี ๆ ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันคืออะไรคะ?
อืม
ก็คือสมมุติเราทำงานจิตอาสาเนาะ
ค่ะ
เราเชื่อในทางพุทธ ผมก็อยากจะ
ค่ะ
วาระสุดท้ายอยากได้บุญ
อา
ติดตัวไป
อืม
ค่ะ
อาติดตัวไปบ้างเผื่อที่เชื่อเรื่องโลกหน้าจะได้ไปเกิดในที่ดี
ค่ะ
ๆ
อืม
อา
อา
นั่นแหละครับ ถ้าผมคิดอย่างนั้น ก็คือได้บุญในการทำงานอาสา
อืม
ก็คือเริ่ม
ค่ะ
ที่จะหันมาใช้ชีวิตที่เหลือให้มีประโยชน์ มีคุณค่าที่สุดใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ไอ้ สี่ คำถามเนี่ยมันทำให้เรากลับมามีสติ แต่บางครั้งเรื่องมันอาจจะไม่ร้ายแรงเท่าลุงลาภหรอก
อืม
<chuckles>
<chuckles> มันอาจ มันอาจจะแค่เล็กน้อยแล้วเรากังวล อย่างเช่นกังวลว่า
อา อืม
ทำไมเรา เราถึง
คิดไปไกล
เอ่อ ผิวเหี่ยวย่นจังเลย อายุมากขึ้นแล้วทำไมมันไม่สวยเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
สมมุติมีหลายคนมีสิวเกิด มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถามคำถาม
อืม
สี่ ข้อนี้เลย เราป้องกันได้ไหม
อืม
ไม่ให้ไอ้สิวที่มันเกิดบนใบหน้า สมมุตินะ วัยรุ่นเขาจะกังวลเรื่องสิวเนี่ย
ค่ะ
ป้องกันได้ไหม อา เขาก็มีคำตอบ อ้าว เราก็ต้องดูแล ทำความสะอาดหน้าให้ดี
อืม
เห็นไหมคะ มันก็ตอบได้
ค่ะ
และไอ้สิ่งที่มันจะดีที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เรามีสิวล่ะ มันทำให้เราเห็นอะไร
อา
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยมองเห็นว่า เวลาหน้าที่มีสิวมันก็หน้าตามันก็น่าเกลียด อย่างงี้เหรอ อา เพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles>
เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่เขาจะได้รู้ว่า จากนี้ไปเนี่ยเขาจะต้องดูแลใบหน้าอย่างไร
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิด
ค่ะเหมือนกับ คล้าย ๆ กับว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
นะคะเป็นแล้ว แล้วยังไงป้องกันได้ไหมนะคะ แล้วถ้าเป็นแล้วเราจะจัดการกับ
อืม
อ่า ปัญหาสิวตรงนี้ยังไงดีนะคะ มันก็จะเป็นขั้นตอนน่ะค่ะในการจัดการความกังวลนั่นแหละ คือเราลำดับความคิดของเราอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพื่อคลายความวิตกกังวลให้มันน้อยลงนะคะ บางอย่างอาจจะ
ใช่
จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะแต่ว่าเราสามารถอยู่กับมันได้นะคะอย่างงั้นก็จะทำให้เรา
ค่ะ อืม
เอ่อ สามารถบาลันซ์นะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตกับความคิดที่เป็นอยู่ได้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ อันนี้มันเป็นวิธีการที่เราต้องฝึกค่ะ
อืม
ถามบอกว่าทำได้เลยไหม
ค่ะ
มันไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องฝึกกัน
ไม่ได้ ค่ะ
ฝึกที่จะ
อืม
เรียบเรียง โฟกัสกับเรื่องนั้น
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยวางมัน ปล่อยวางไม่ได้เราก็จะต้องทำอย่างไร
อืม
อาจจะต้อง
ค่ะ
ค่อย ๆ มาแยกแยะ ส สิ่งที่เรากังวลเป็นต้นไม้
อืม
เป็นกิ่งก้านของมัน
อืม
แล้วก็ถามคำถามเข้าไป
ค่ะ
มันก็จะตอบด้วย
ค่ะ
เราก็จะตอบด้วยตัวเราเองนี่แหละ มันก็จะได้คำตอบ
อืม
ไม่มีคนอื่นตอบเรา เราจะตอบตัวเราเอง
ค่ะ
แล้วเราก็จะคลาย
แต่เชื่อค่ะว่าหลายท่านที่ทำตามที่พี่เอื้องแนะนำเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันสามารถแก้ความวิตกกังวลได้ทันทีก็มีนะคะ เพราะบางครั้งเราคิดไปเองอะค่ะ
อืม
คิดไปไกล คิดไปเองนะคะ โดยจริง ๆ แล้วเราไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงอะค่ะ ข้อมูลที่เรารับมาเนี่ยบางครั้งเราไปฟังคนอื่นบ้าง เฮ้ยสมมุติเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างงี้
อา
เราอาจจะเป็นอย่างงั้นงี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ สาเหตุมันอาจจะมาจากเรื่องยิบย่อยนะคะ อาจจะนอนน้อยนะคะ นอนน้อย ไม่นอนไม่พักผ่อนนะคะ ดูแต่ข้อมูลในโลก Social ก็รับแต่ข้อมูลด้านลบมาโดยตลอด ก็เลยทำให้เรามีความกังวลทางด้านจิตใจ แต่ถ้าเรามานั่งเขียนเหมือนเป็น เอ่อ ต้นไม้ เอ่อ ของความวิตกกังวลเนี่ย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ ปัญหามันเกิดจากเนี่ย ถ้าเราแก้ปัญหาตรงเนี้ย
อืม
สาเหตุที่ทำให้เราเกิดความกังวล เราก็หายเป็นปกติ เออ อันนี้เป็นวิธีที่ดีนะคะ
อืม
เราจะได้ย้อนกลับไปด้วยว่า ก่อนหน้าเนี้ยเราทำอะไร เลยทำให้เรามีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยค่ะ
ใช่
อืม
มันก็จะ มันจะหาที่มาที่ไปได้
เออค่ะ
แล้วเราก็จะวางมันได้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้าย หรือมันควบคุมได้
เออ
เราก็วางที่ใจเราไง
ค่ะ
ถูกไหม เราไม่ได้ไปวางที่อื่น
อืม
ใจเราน่ะวางได้แล้ว เราปล่อยวางเป็น
ค่ะ
มันก็จะโล่งค่ะ
อืม ค่ะนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษากับพี่เอื้อง พี่ลาภเนี่ย ความวิตกกังวลในยุคปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรกันนะคะ ที่ เอ่อเขาเข้ามาปรึกษา
อ๋อ
หรือว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
ส่วนมากก็เรื่องเศรษฐกิจค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ?
เรื่องการเงินค่ะครอบครัว
อืม
แล้วถ้าเกิด อันนี้ก็เป็นเรื่องของงาน
ค่ะ
คนอยู่ในวัยทำงานก็เป็นเรื่องของงานเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ ค่ะ
เรื่องของการที่จะต้องอยู่ในองค์กร
อืม
จะต้องปรับตัวอย่างไร
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
เป็นวัยน้อง ๆ ที่กำลังเรียน ก็จะมีความวิตกกังวลเรื่องเพื่อน
เพื่อนอืม
เรื่องเพื่อน เรื่อง
เพื่อนไม่ยอมรับเหรอคะ?
เพื่อนไม่รัก เพื่อนไม่ยอมรับ อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
เอ่อ ครอบครัวที่เขามีปัญหาอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ
อา
ส่วนเรื่องของสถาบันครอบครัวล่ะคะ
มันก็จะ
มีเข้ามาปรึกษามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าช่วงนี้ตามข่าวมา โอ้ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีมือที่ สาม สี่ ห้า ก็มี
อืม
นะคะ ตรงเนี้ยมีเข้ามาปรึกษามากไหมคะ?
ผมใช้คำว่า เคย
<chuckles>
เคย ก่อนหน้านั้นผมทำงานอาสาอยู่ที่ตำรวจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งให้คำปรึกษาเนี่ย ร้อยหนึ่ง
อา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่อง
<chuckles>
อุ๊ย
ความรักล้วนๆ
อุ๊ย <laughs> เขาบอกอัตราการหย่าร้างเนี่ยในยุคปัจจุบันก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
<laughs> ล้วน เยอะค่ะ
เยอะครับ
อืม
เยอะ ๆ แล้วทุกคนมักจะเกิดจากความไม่พูดคุยกัน
ค่ะ
อืมไม่ฟังกัน
อ๋อ
อืม
อา ค่ะ
แล้วปัญหาหลัก ๆ ก็คือว่า
อืม
พอถึงจุด ๆ หนึ่งเนาะ ที่เขาได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาเป็นตัวของตัวเอง
อืม
มากเกินไป
ค่ะ
จนต่างฝ่ายต่างรับกันไม่ได้อะ
อื
ไอ้การที่ว่า
ม
คนละครึ่งก้าวไม่มีนะเด็กรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
อืม
ไม่พอถึงจุดจุดหนึ่ง
อะฮะ
โอเคความรัก
ฉันเป็นฉัน <chuckles>
เออฉันเป็นฉันฉันต้องเป็นอย่างนี้
เออ
เข้ากันไม่ได้ก็เลิกกันเสียนะ
ฉันอยาก
อา
คะไม่ยากๆ
ใช่ เยอะ
นะคะ
เยอะเยอะด้วยเลิกกันเยอะ
อืม เพราะงั้นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนต้อง
ทีนี้ถ้ายังไม่มี
ต้องค่อย ค่อนข้างที่จะเข้ากันให้ได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเลิกกันสูง
ถ้า ถ้ายังไม่มี มีลูกอะมันก็ยังโอเค
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะมันยังไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีอีก หนึ่ง ชีวิตเกิดขึ้นมา แต่พอมีลูกเนี่ย
อืม
พอมาปรึกษาเนี่ย เรา เราฟังแล้วเราก็รู้สึกสงสารลูกค่ะคุณแหม่ม
อืม
คือพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือลูกเลย
ค่ะ
เขาไม่รู้เรื่อง แต่เขาต้องอยู่ในสภาพที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถสมานฉันท์กันได้
อืม อืม
ไม่ฟังกัน ไม่พูดกัน อย่างเงี้ย
อืม
กระทบกับเด็กเลย
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นปัญหาในสังคมว่า เด็กขาดความอบอุ่นขาดความเข้าใจ
อืม
รวมถึงเขาก็เลยจะต้องไปหาสิ่งอื่นมาทดแทน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืม นะคะ สุดท้ายความรุนแรงภายในบ้านมันก็ก่อให้เกิดปัญหานะคะเรื่องของเด็ก
ค่ะ
ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะว่า เด็กเนี่ยซึมซับรับรู้ แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เด็กที่มีปัญหาก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ สาเหตุก็มาจากเรื่องของการหย่าร้างของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยนะคะ คุยกันก่อนดีกว่านะคะอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจนิดหน่อยนะคะ
อืม
บานปลายเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าเราแก้ปัญหาตั้งแต่เนิ่น ๆ ได้เนี่ยนะคะ ปัญหาใหญ่มันก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อะ สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ พี่เอื้อง พี่ลาภนะคะ ใครที่มีปัญหาในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออก มีปัญหาเยอะแยะไปหมด รุมเร้าไปทุกวันเลย
ค่ะ
มีปัญหาใหม่ ๆ เข้ามา เราจะทำยังไงคะ ที่ไหนที่จะให้การปรึกษา หรือว่าที่ไหนที่จะพอที่จะทำให้เราได้คลายทุกข์ใจนี้ได้บ้าง ต้องทำยังไงคะ?
อย่างแรกเลยจะต้องบอกตัวเองว่า เราเหมือนน้ำที่เต็มแก้วแล้ว มันกำลังจะล้นแล้ว มันต้องระบายออกค่ะก็เข้าไปที่
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า LINE Official ที่ใช้ชื่อเพื่อนเข้าใจเพื่อนนะคะ พิมพ์ พิมพ์เพิ่มเพื่อนว่า
ค่ะ
แอท friend ok อย่างเงี้ยค่ะ
แอดเฟรนด์โอเค
ก็สามารถใช่ พิมพ์ง่าย ๆ เลย แอท แล้ว F R I E N D O K ก็จะสามารถเลือกจิตอาสาในนั้นที่ผ่านการฝึกฝนในการรับฟังนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะสามารถที่อยู่กับแต่ละคนน่ะค่ะ สามารถที่จะเล่าเรื่องต่าง ๆ ระบายได้ถึง
อืม
สี่สิบห้า นาที
อืม ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ นะคะ บางครั้ง
มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์เลยค่ะ
อา บางครั้งคุยกับคนในบ้านไม่ได้ ก็ นะคะคุยกับทีมอาสาของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลเป็นความลับนะคะ พี่เอื้อง พี่ลาภ
ค่ะ ความลับค่ะ
นะ
เพราะว่า
คะ <laughs>
ทุกคนจะ จะต้องเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะรั่วไหล
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้จักคุณ
อะฮะ
และเราก็มีหน้าที่รับฟัง
เออ
รับฟังจริง ๆค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อจริงใช่ไหมคะ ไม่ต้องบอกชื่อจริงก็ได้
ค่ะไม่ต้องบอก บางคนบางคนก็ไม่อยากโทรศัพท์
นะคะ
ไม่อยากได้ ให้ได้ยินเสียง ก็ใช้แชตได้เลย
อ๋อ อ๋อ
มีหลายคนที่เลือกเป็นแชตนะคะ
นะ
ไม่ ไม่ ไม่คุยได้ค่ะ
เออได้หมดนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เรายินดีนะคะ ทีมจิตอาสาของเราเนี่ยพร้อมอยู่เสมอนะคะ งั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
กับหัวข้อที่เกี่ยวเรื่องของ เอ่อ การที่มีความทุกข์นะคะ หรือว่าคนที่จัดการปัญหาตัวเองไม่ได้จนกลายเป็นโรคซึมเศร้านะคะ จะมีประเด็นหลากหลายยิบย่อยมากเลย เดี๋ยว
ค่ะ
อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ มาต่อกับพี่เอื้องพี่ลาภกัน ติดตามกันได้นะคะ
ได้
ทุกวันอาทิตย์ในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา นะคะ วันนี้ลาทั้งสองท่านเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็เป็นทีมงานจิตอาสาค่ะ ทั้งพี่เอื้องพี่ลาภสละเวลามาพูดคุยกันนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบกันก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ พูดคุยกับทีมงานได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คงต้องเบรกกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามข้อมูลในช่วงหน้ากันต่อไปนะคะ
F M ninety-one, Trafficpro.
มาเลยมา